บ่าวดำ ประธานชมรมชาวปักษ์ใต้ พระประแดง-พระสมุทรเจดีย์ สมุทรปราการ จัดกิจกรรมพบปะสังสรรค์และมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน สามสิบห้า ทุน เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปีจากการเป็นประธานชมรม ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ห้าสิบแปด ปีด้วย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่ลานกิจกรรมสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา เทศบาลเมืองลัดหลวง ซอยสุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบสี่ ถนนสุขสวัสดิ์ ตำบลบางจาก อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ นายสมนึกชูขำ หรือบ่าวดำ ประธานชมรมชาวปักษ์ใต้ พระประแดง พระสมุทรเจดีย์ สมุทรปราการ จัดกิจกรรมพบปะสังสรรค์และมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนในเขตพื้นที่อำเภอพระประแดงและอำเภอพระสมุทรเจดีย์ เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปีจากการเป็นประธานชมรมชาวปักษ์ใต้ พระประแดง พระสมุทรเจดีย์ สมุทรปราการ ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ห้าสิบแปด ปีบ่าวดำอีกด้วยนะคะ โดยมีพลเอกกนิษฐ์ ชาญปรีชยา อดีตสมาชิกวุฒิสภา นายต่อศักดิ์ อัศวเหม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อ นางสาวไพรินทร์ เทียนสุวรรณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขตเจ็ด นายกจอย นางโสภามีสำริด นายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวง นายเฉลิมศักดิ์ จันจีน อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในคลองบางปรากฏ นายสมปองรัศมิทัศน์ กำนันตุ้ม ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพระประแดง นายไพรัตน์จันชัยแก้ว นายกสมาคมชาวใต้จังหวัดสมุทรปราการ นายธนกิจเลิศไกรธนาภา เลขาธิการสมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานคร นายประสิทธิ์พัฒนโก เพื่อนสนิทบ่าวดำ พร้อมด้วยคณะที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารสมาคมชาวใต้จังหวัดสมุทรปราการ สมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานคร ชมรมชาวใต้บางนา ชมรมชาวใต้หนองแขม ชมรมชาวปักษ์ใต้พระประแดงพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ ทีมงานจ่าพันปานเจริญ ตลอดจนคณะครูผู้ปกครอง ผู้ให้การสนับสนุนและแขกผู้มีเกียรติ มอบกระเช้าของขวัญขึ้นกล่าวอวยพรแสดงความยินดีกันอย่างคึกคักค่ะ โดยบรรยากาศภายในงานจัดแบบสไตล์โต๊ะจีน มีกิจกรรมการแสดงของเด็กนักเรียน และการแสดงดนตรีของทีมงานดำเนินทางด้านหน้าเวที พร้อมมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ซึ่งเป็นบุตรธิดากลุ่มพี่น้องชาวใต้และเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์ ในเขตพื้นที่อำเภอพระประแดงและอำเภอพระสมุทรเจดีย์ โดยได้รับความอนุเคราะห์สนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนำมามอบให้ทุนละ หนึ่งพัน บาท จำนวน สามสิบห้า ทุน ทั้งนี้เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระทางเศรษฐกิจของผู้ปกครอง รวมทั้งเสริมสร้างขวัญกำลังใจก่อเกิดแรงจูงใจให้แก่เด็กนักเรียนที่เรียนดีมีความตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียน ซึ่งเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของชมรมชาวปักษ์ใต้พระประแดงพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ ในการดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศลเพื่อสังคม ภายใต้สโลแกน ร้อยใจรวมพลังพัฒนาชาติพัฒนาบ้านเกิด นอกจากนี้นะคะยังเป็นการสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาร่วมงาน และเป็นโอกาสดีที่กลุ่มเพื่อนพ้องน้องพี่ได้มาพบปะสังสรรค์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมและเผยแพร่กิจกรรมของชมรมชาวปักษ์ใต้พระประแดงพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ห้าสิบแปด ปีบ่าวดำอีกด้วยนะคะ จากนั้นกลุ่มพี่น้องผองเพื่อน นำโดยนายธัญสิทธิ์เมธีสุริยธนากิจหรือตี ได้นำเค้กมาร่วมร้องเพลงเบิร์ธเดย์อวยพรให้กับนายสมนึกชูขำหรือบ่าวดำ ประธานชมรมชาวปักษ์ใต้พระประแดงพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นอบอุ่นค่ะ